คืนหนึ่งในไร่ข้าวโพดที่เงียบงัน ชายผู้มีอำนาจทุกอย่างกลับไม่เหลือทางหนี เมื่อศัตรูล้อมจนมุม และความสิ้นหวังกำลังกลืนหัวใจ หญิงสาวชาวไร่คนหนึ่งกลับปรากฏตัว โดยไม่มีใครรู้ว่าเธอคือใคร และทำไมเธอถึงยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อเขา การพบกันโดยบังเอิญในค่ำคืนนั้น จะเป็นเพียงการช่วยเหลือชั่วคราว หรือคือจุดเริ่มต้นของชะตาที่ไม่อาจหลีกหนี ถ้าเขารอดชีวิต เขาจะกล้าตาหาผู้หญิงธรรมดา ที่ทำให้หัวใจCEOหยุดเต้นไปชั่วขณะได้หรือไม่ และถ้าเธอหายไปกับรุ่งเช้า ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในไร่ข้าวโพด จะยังตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิตหรือเปล่า ถูกศัตรูล้อมจนมุมCEOสิ้นหวังกกลางไร่ข้าวโพดจนกระทั่งสาวชาวไร่คนหนึ่งปรากฏตัว เสียงลมหายใจของเขาหนักแน่น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในอก รองเท้าหนังราคาแพงจมลงในดินชื้น ไร่ข้าวโพดกว้างใหญ่เงียบงันราวกับกลั้นหายใจ เขาเป็นCEOที่เคยยืนอยู่เหนือผู้คน แต่คืนนี้เขาเหลือเพียงตัวเองและความกลัว เงาดำขยับตัวรอบด้าน สายตาที่ไม่เป็นมิตรจ้องมองเขาไม่กระพริบ มือของเขาสั่น ลมหายใจเริ่มขาดเป็นช่วง เขาคิดถึงชีวิตที่ผ่านมา ความสำเร็จที่ไม่เคยมีใครยืนข้าง แล้วเสียงฝีเท้าหนึ่งก็ดังขึ้น ไม่รีบ ไม่หวาดกลัว หญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวจากแนวข้าวโพด แสงจันทร์สะท้อนดวงตาแน่วแน่ของเธอ เธอเป็นเพียงสาวชาวไร่ เสื้อผ้าธรรมดา มือเปื้อนดิน แต่การปรากฏตัวของเธอทำให้หัวใจเขาเต้นแรงกว่าเดิม ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความอบอุ่นที่ไม่คุ้นเคย เธอยืนอยู่ตรงหน้าเขา บังร่างเขาไว้โดยไม่พูดสักคำ ไหล่ของเธอสัมผัสอกเขาเพียงเบา แต่ทำให้ลมหายใจของเขาหยุดชะงัก เขาได้กลิ่นดิน กลิ่นข้าวโพด และกลิ่นอ่อนโยนของเธอ สายตาของทั้งสองสบกัน ไม่มีคำพูด แต่หัวใจกลับเข้าใจกันอย่างประหลาด เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร และเขาไม่รู้ว่าเธอคือใคร แต่ในวินาทีนั้น โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ศัตรูยังคงอยู่รอบด้าน อันตรายยังไม่หายไป แต่หัวใจของเขา ไม่เดียวดายอีกต่อไป มือของเขาเอื้อมไปใกล้มือของเธอ ยังไม่แตะ แต่ใกล้พอจะรู้สึกถึงความอบอุ่น และในไร่ข้าวโพดที่เงียบงันนั้น ความรู้สึกบางอย่างกำลังเริ่มต้น ทั้งที่พวกเขายังไม่รู้เลยว่า หลังจากคืนนี้ ชะตาชีวิตจะพาไปพบอะไรอีก พระจันทร์เสี้ยวฝักข้าวโพด ลมยามค่ำคืนพัดผ่านใบข้าวโพด เกิดเสียงเสียดสีกันราวกับเสียงกระซิบของโชคชะตา เธอขยับตัวเพียงเล็กน้อย ยืนมั่นคงยิ่งกว่าเดิม เขารับรู้ได้ถึงแรงสั่นของไหล่เธอ ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความตื่นตัว หัวใจของเขาเต้นช้าลง ไม่ใช่เพราะอันตรายหายไป แต่เพราะมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหน้า เธอหันกลับมามองเขาอีกครั้ง สายตานั้นนิ่ง ลึก และอบอุ่นอย่างไม่คาดคิด ในวินาทีนั้น เขารู้สึกเหมือนตนเอง ไม่ได้เป็น CEO ไม่ได้เป็นเหยื่อ เขาเป็นเพียงผู้ชายคนหนึ่ง ที่กำลังถูกมองด้วยสายตาที่ไม่ตัดสิน ลมหายใจของทั้งสองประสานกัน ช้า และสม่ำเสมอ มือของเธอขยับมาใกล้กว่าเดิม ปลายนิ้วเฉียดหลังมือของเขา สัมผัสนั้นเบาจนแทบไม่รู้สึก แต่กลับทำให้หัวใจสั่นสะเทือน เขาไม่ดึงมือหนี เธอไม่รีบคว้า ความเงียบระหว่างพวกเขา กลับดังยิ่งกว่าคำพูดใด เงาดำรอบด้านยังคงเคลื่อนไหว แต่ในสายตาของเขา มีเพียงเธอ ผู้หญิงที่ปรากฏตัว ในช่วงเวลาที่เขาสิ้นหวังที่สุด และบางที เธออาจไม่รู้เลยว่า การยืนอยู่ตรงนั้น ได้เปลี่ยนชีวิตของเขาไปแล้วคำถามเดียวที่ยังค้างอยู่ในหัวใจคือ เมื่อค่ำคืนนี้ผ่านพ้นไป เขาจะยังได้ยืนเคียงข้างเธอ หรือโชคชะตาจะพรากพวกเขาออกจากกันอีกครั้ง เสียงฝีเท้ารอบด้านเริ่มใกล้เข้ามา แต่หัวใจของเขากลับสงบนิ่งอย่างประหลาด เธอสูดลมหายใจลึก อกยกขึ้นช้าๆ ราวกับกำลังรวบรวมพลังบางอย่าง เขารับรู้ถึงความตั้งใจนั้น แม้เธอจะยังไม่เอ่ยคำใด เธอเอียงศีรษะเล็กน้อย เหมือนส่งสัญญาณให้เขาเชื่อใจ เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่เขายอมปล่อยการควบคุมทุกอย่าง เขาพยักหน้าเบาๆ หัวใจเต้นแรง แต่ไม่ใช่ด้วยความกลัว เป็นความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับคำว่า หวัง เธอก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว ยืนรับสายตาศัตรูโดยไม่ถอย แสงจันทร์ทอดเงาบนแผ่นหลังของเธอทำให้เธอดูแข็งแกร่ง ยิ่งกว่าที่เขาเคยเห็นใคร ในขณะเดียวกัน เขารับรู้ถึงบางสิ่งในอก ความรู้สึกอ่อนโยน ที่ค่อยๆแทรกซึม ท่ามกลางความตึงเครียด เขาอยากเอ่ยถามชื่อเธอ อยากรู้ว่าเธอเป็นใคร อยากรู้ว่าเธอจะอยู่หรือจากไป แต่ไม่มีคำใดหลุดออกมา มีเพียงลมหายใจ ที่สั่นไหวไปพร้อมกัน มือของเขาขยับขึ้น ช้า และมั่นคง ครั้งนี้ ปลายนิ้วของเขาแตะมือของเธอ เธอไม่สะดุ้ง ไม่ดึงหนี นิ้วของเธอรับสัมผัสนั้น แน่นขึ้นเพียงเล็กน้อย เพียงพอให้เขารู้ว่า เขาไม่ได้ยืนอยู่คนเดียว ในไร่ข้าวโพดที่ถูกล้อมด้วยอันตราย หัวใจสองดวง กำลังเชื่อมถึงกันอย่างเงียบงัน และไม่มีใครรู้เลยว่า เมื่อรุ่งเช้ามาถึง ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความสิ้นหวังนี้ จะกลายเป็น ความรัก หรือบททดสอบที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตของทั้งสองคนแสงจันทร์ค่อยๆเลื่อนต่ำลง เงาของข้าวโพดยาวขึ้นราวกับเวลาที่กำลังยืดออก เธอบีบมือเขาอีกครั้ง ไม่แรง แต่หนักแน่นพอจะส่งความหมาย เขารู้สึกถึงชีพจรของเธอ เต้นเร็ว ไม่ต่างจากของเขาเลย ในความเงียบงันนั้น เสียงหัวใจสองดวงดังชัด เหมือนกำลังตอบรับกันโดยไม่ต้องมีถ้อยคำ เธอหันมามองเขาอีกครั้ง ดวงตาคู่นั้นสะท้อนความกล้าหาญ และความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ลึกๆเขาอยากบอกเธอว่า เขาขอบคุณ เขาไม่เดียวดายอีกต่อไป แต่สิ่งที่หลุดออกมามีเพียงลมหายใจ อุ่น และสั่นเล็กน้อย เธอขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม ใกล้จนเขารับรู้ถึงไออุ่นจากร่างกายของเธอ ระยะห่างระหว่างพวกเขาหายไป เหลือเพียงความรู้สึกที่เติบโตเงียบๆในวินาทีนั้น อันตรายรอบด้านเหมือนเลือนราง มีเพียงสองหัวใจ ที่กำลังเรียนรู้จะเชื่อใจกัน เขารู้ดีว่า เมื่อค่ำคืนนี้จบลง โลกของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีก และไม่ว่าเธอจะเป็นใคร ไม่ว่าเธอจะหายไปหรืออยู่ต่อ ชื่อของเธอ จะถูกจารึกไว้ในหัวใจของเขาแล้ว ท่ามกลางไร่ข้าวโพดที่ยังคงสั่นไหว เรื่องราวของพวกเขา เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น สายลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ใบข้าวโพดไหวเอนราวกับรับรู้ความรู้สึกของทั้งสอง เธอสูดลมหายใจช้าๆเหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่างที่สำคัญ เขารับรู้ได้ทันที จากแรงมือที่เธอกุมไว้ แน่นขึ้นกว่าเดิม หัวใจของเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความผูกพันที่ค่อยๆก่อตัว เธอเอ่ยเสียงเบา แผ่วจนแทบกลืนไปกับลม แต่เขาได้ยินชัดในใจ ไม่ใช่คำสัญญา ไม่ใช่คำปลอบใจ เป็นเพียงเสียงที่บอกว่า เธอจะไม่ทิ้งเขาไว้ลำพัง ดวงตาของเขาร้อนเผา ความรู้สึกบางอย่างเอ่อล้นขึ้นมา โดยไม่ทันตั้งตัว เขาไม่เคยอ่อนแอเช่นนี้มาก่อน และไม่เคยรู้สึกปลอดภัยเช่นนี้เช่นกัน เธอขยับมายืนเคียงข้างเขา ไม่ใช่ข้างหน้า ไม่ใช่ข้างหลัง เป็นตำแหน่งที่เท่ากัน ไหล่ของทั้งสองสัมผัสกัน เบา แต่มั่นคง ในเสี้ยววินาทีนั้น เขาเข้าใจว่า ความกล้าหาญไม่ใช่การยืนคนเดียว แต่คือการยอมให้ใครบางคน ยืนอยู่ข้างหัวใจของตน เสียงฝีเท้ารอบด้านหยุดลงชั่วครู่ เหมือนโลกกำลังกลั้นหายใจ และก่อนที่ค่ำคืนนี้จะตัดสินชะตากรรมใดๆ เขาหันไปมองเธออีกครั้ง ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม หากรุ่งเช้ามาถึง และพวกเขายังมีลมหายใจ เธอจะยังยืนอยู่ตรงนี้ ข้างเขา หรือจะกลายเป็นเพียงความทรงจำที่เขาไม่มีวันลืม เธอไม่ตอบคำถามนั้นด้วยคำพูด แต่สายตาของเธอ กลับนิ่งและชัดเจนยิ่งกว่าเสียงใด แสงจันทร์สะท้อนบนดวงตาคู่นั้นทำให้เขาเห็นความลังเล และความตั้งใจที่ซ่อนอยู่พร้อมกัน เขารับรู้ได้ทันทีว่า เธอเองก็กลัว ไม่ต่างจากเขา แต่เธอเลือกจะยืนอยู่ตรงนี้ ในวินาทีที่ถอยหนีได้ง่ายที่สุด ลมหายใจของเขาสั่นไหว เขากระชับมือเธอ ราวกับกลัวว่าเพียงปล่อยไป เธอจะหายไปกับความมืด เธอหันมองมือที่ประสานกัน แล้วเงยหน้าขึ้นสบตาเขาอีกครั้ง ครั้งนี้ เธอยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มที่สดใส แต่เป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยน และเปราะบาง หัวใจของเขาเหมือนถูกแตะเบาๆ ในจุดที่ไม่เคยมีใครเข้าถึง เขาอยากถาม อยากรู้เรื่องราวของเธอ อยากรู้ว่าหลังจากคืนนี้ เขาจะมีโอกาสได้เห็นรอยยิ้มนี้อีกหรือไม่ แต่ทุกคำถาม ถูกกลืนหายไปกับความเงียบ เพราะในวินาทีนั้น แค่ได้ยืนอยู่ข้างเธอ ก็เพียงพอแล้ว เสียงในไร่ข้าวโพดเริ่มเงียบลง ราวกับอันตรายกำลังถอยห่าง หรืออาจเป็นเพียงภาพลวงตา ก่อนพายุลูกใหม่จะมาถึง เธอขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิมอีกนิด ใกล้จนเขารับรู้ถึงลมหายใจของเธอ และในระยะห่างที่แทบไม่เหลือ หัวใจของเขาก็ถามคำถามเดิมอีกครั้ง หากโลกภายนอกโหดร้ายเกินไป หากความจริงพรากพวกเขาออกจากกัน ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ จะเข้มแข็งพอ จะพาเขา ตามหาเธออีกครั้งหรือไม่เธอหลับตาลงชั่วครู่ ราวกับกำลังฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง แววตานั้นไม่สั่นไหวอีกแล้ว เธอขยับมือ สอดประสานนิ้วกับเขาอย่างช้าๆมั่นคง และอบอุ่น การกระทำนั้น ไม่ต้องการคำอธิบายใด หัวใจของเขาเต้นแรง แรงจนเหมือนจะหลุดออกมันกอก เขารู้สึกถึงความร้อนที่ปลายนิ้ว ความรู้สึกที่ค่อยๆไหลผ่านร่างกาย อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในไร่ข้าวโพดที่มืดสลัว ท่ามกลางความไม่แน่นอน เขากลับรู้สึกชัดเจนเป็นครั้งแรก ว่าเขาอยากมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่เพื่อชัยชนะ ไม่ใช่เพื่ออำนาจ แต่เพื่อช่วงเวลานี้ เพื่อมือคู่นี้ และเพื่อหญิงสาวตรงหน้า เธอเอนศีรษะเข้ามาใกล้ ใกล้จนเขารับรู้ถึงลมหายใจที่อุ่นและสม่ำเสมอ ไม่มีการสัมผัสที่เกินเลย มีเพียงความรู้สึกที่แน่นเต็มหัวใจ เหมือนทั้งสองกำลังยืนอยู่ บนเส้นบางๆระหว่างความกลัว และความรักที่กำลังก่อตัว เสียงบางอย่างดังขึ้นจากที่ไกล ไม่ชัด แต่พอจะทำให้เธอชะงัก เธอผละออกเล็กน้อย สายตากลับมาจริงจังอีกครั้ง ราวกับรู้ว่า ช่วงเวลาสงบนี้ อาจสั้นเกินไป มือของเธอยังไม่ปล่อย แม้ร่างกายจะเริ่มขยับถอย เธอมองเขาเป็นครั้งสุดท้ายในค่ำคืนนี้ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำสัญญา ที่ยังไม่ถูกเอ่ยออกมา และในขณะที่เงามืดเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง หัวใจของเขาก็รู้ดีว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ไม่ว่าเส้นทางจะพาพวกเขาไปไกลแค่ไหน ผู้หญิงคนนี้ จะไม่ใช่เพียงคนที่ช่วยชีวิตเขา แต่จะเป็นคนเดียว ที่เขาจำเป็นต้องตามหา แม้ต้องแลกด้วยทุกสิ่งที่เขามี แสงแรกของรุ่งเช้าค่อยๆทาบลงบนไร่ข้าวโพด หมอกบางลอยต่ำ ราวกับคืนที่ผ่านมาไม่เคยมีอันตราย เขาเดินออกจากเงามืด ลมหายใจนิ่งขึ้น หัวใจยังเต้นช้าๆแต่หนักแน่น รอยเท้าบนดินชื้น บอกเล่าเรื่องราวที่ไม่ใช่ความฝัน ที่ปลายนิ้ว ความอบอุ่นยังคงอยู่ เหมือนคำสัญญาที่ไม่ต้องเอ่ย ไกลออกไป เธอยืนอยู่ริมแนวต้นไม้ ไม่ไกล ไม่ไกล สายตาของทั้งสองสบกันอีกครั้ง ไม่มีคำถาม ไม่มีคำอธิบาย มีเพียงความเข้าใจ ว่าเมื่อคืนได้ผูกบางสิ่งเข้าด้วยกันแล้ว เขาก้าวไปหนึ่งก้าว เธอก้าวมาหนึ่งก้าว ระยะห่างค่อยๆหายไป แต่ทั้งสองหยุด ก่อนจะถึงกัน เพราะต่างรู้ดีว่า โลกภายนอกยังรออยู่ บททดสอบยังไม่จบ เธอยิ้ม อ่อนโยน มั่นคง เขาพยักหน้า ยอมรับ และขอบคุณ ไม่ใช่การจากลา ไม่ใช่การเริ่มต้นอย่างเร่งรัด เป็นเพียงการวางใจ ให้เวลาเป็นผู้พาไป เมื่อสายลมพัดผ่านด้วยข้าวโพดอีกครั้ง หัวใจของทั้งสองก็รู้พร้อมกันว่า หากเส้นทางบรรจบ พวกเขาจะรู้จักกันอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะอันตราย ไม่ใช่เพราะโชคชะตา แต่เพราะความรู้สึก ที่เลือกจะรอ และเติบโตอย่างเงียบงัน ท่ามกลางโลกที่ยังไม่แน่นอน ความหวังนั้น ยังคงอยู่ และยังหายใจต่อไป